แค่เดินมาตรงนี้ก็ <laughs> หอบแล้วเนาะ แต่ตรงนี้ก็ หนทางสะดวกสบายนะคะรถขึ้นมาได้เนาะ นี่ก็ เป็นแท้งน้ำเนาะ แต่ไม่รู้ว่า ลึกและใหญ่แค่ไหนเนาะ แต่ก็คงจะฝังลึกลงไปข้างล่างอยู่หรอก รายละเอียดคุณยายก็ ไม่รู้มากเท่าไหร่เนาะก็รู้แต่ว่าตรงนี้ นะคะ ค่ะก็ ช่วงบ่ายๆ เนาะ นี่ก็เป็น ตะวันตกเฉียงเหนือเนาะ สะท้อนแสงเนาะ ตรงข้างล่างนี้ที่เห็นนี่นะคะที่วันนั้นที่เป็นร้านกาแฟ ที่คุณยาย ลงไปทำ วิดีโอเนาะ ก็ถนนริมน้ำก็จะประ มุมเหนือไปทางเหนือของ มุมบ้านของคุณยายนะคะ ข้างบนให้ดูนะคะ เนาะ นี่นะคะ บ้านคุณยายก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เลยบ้านหลังสีเขียวๆไป เลยบ้านตรงสี เขียวๆไปหน่อยอะค่ะก็ จะเห็นแต่ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ๆนะคะ <laughs> เนาะ แต่ตรงนี้นะคะ บ้านหลังนั้นคนรวยมากเลย คิดว่าเป็นเขมรนะ เนาะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ไม่ใช่บ้านหลังที่สุดนั่นค่ะ ที่สุดนั้นมันเป็น เหมือนกับ กึ่งบ้านกึ่งอพาร์ตเมนต์ด้วยอะไรนี่แหละให้คนเช่าให้ อะไรอยู่เนาะ นะคะ นี่นะคะ ก็เก็บภาพมุมสูงมาให้ดูเนาะวันนี้เนาะ โชคดีหน่อยนะคะ วันนี้ลมไม่แรงเนาะ คุณยายก็ยังเดินอยู่ บนแท้งน้ำ แลนบนแท้งน้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ เนาะ แต่ก็เป็นแบบว่าที่สูงที่สุดในฝั่ง ทางเหนือของเมืองเมเลมาเนาะ ตรงนี้ก็ นี่นะคะทางบ้านของคุณ นี่ก็ เห็นวิวสนามบิน อีกเช่นเคยนะคะ เนาะ จับภาพมุมสูงนี่ก็ ทางฝั่งทางนู้นนะคะ นี่เนาะตรงปลายนิ้วมือนี่เนาะ ตรงถ้าจับภาพได้ก็คือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ เนาะที่เป็นป่าเล็กๆอะค่ะ คุณยายก็พาไปขึ้นมาแล้วเนาะ ฝั่งโน้นไปมาแล้ว แต่ถ้าเห็นขาวๆใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ปลายนิ้วมือนี่เนาะ ไอ้นู่นก็จะเป็นฝั่งทางเกาะใต้แล้วนะคะ เนาะ นี่ก็เอาวิว สวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะเนาะ ก็คุณยายก็ ไม่รู้ว่า จะเอาอะไรมาฝากเนาะก็นึกเห็นแต่ภาพแบบว่าวิวมันสวยๆอะไรอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมได้ เห็นกันด้วยเนาะว่าการเป็นอยู่หรืออะไรของคุณยายนี้ก็เอาภาพสวยๆมาฝากแต่ถ้าเพื่อนคนไหนหรือว่า อะไรคิดอยากดูอยาก ทราบอะไรเกี่ยวกับนิวซีแลนด์นะคะ ก็ฝาก คอมเมนต์หรือว่าอะไรมาได้เลยนะคะ ถ้าคุณยายหามาให้ดูได้หรือว่า ทำได้ก็จะเอามาให้ดูนะคะ เนาะ
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ พวก วัยรุ่นหรือว่า คนที่เขาซ้อม ปั่นจักรยานเสือภูเขากระโดดโลดเต้นอะไรนั่นเนาะ มาเล่นตรงนี้นะคะ รวมทั้ง อะไรนะ สเก็ตบอร์ด อะไรนั่นแหละ เนาะ แต่ตอนที่คุณยายเดินขึ้นมานะคะ ก็มีอยู่เนาะ มีเขาเล่นอยู่ แต่ตอนนี้เขาก็นั่งพักอยู่ ข้างๆเนาะ คุณยายก็เลยเดินจะกลับบ้านแล้วก็เลย เก็บภาพมาให้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 4 ที่คุณยาย เดินเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกๆท่านที่มาให้กำลังแรงใจเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดหรืออะไร ไม่ว่าจะเป็นลมแรงหรือการพูดจาอาจจะไม่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณเช่นเคยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจคุณยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย